เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเที่ยวลุยทุ่งวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นอาจารย์ถ้าจะพูดถึงมาลีฮวนน่าจากวันนั้นถึงวันนี้ กี่ปีแล้วคะ
29 ปีแล้วครับ ปีหน้า30 ปี
เท่าอายุหนูเลย
อายุแล้วครับ
<laughs> อาจารย์แล้วอาจารย์ทำหน้าแบบว่า ใช่เหรอ
ครับ
ต้องบอกว่าอย่างนี้อาจารย์ค่ะเวลาที่นางฟ้ามีโอกาสได้พูดคุยกับแขกรับเชิญหลาย ๆ ท่านที่เรายังเห็นผลงานกันอย่างต่อเนื่องต้องมันมีคำถามในใจเป็นหมื่นล้านคำเลยว่าการที่เราจะยืนหยัดอยู่ในวงการได้นานขนาดนี้เหตุผลหลักๆคืออะไรอาจารย์ทราบไหมคะ
อดทนทนอด
ค่ะ
แก้ปัญหาทุกอย่างแล้วก็ต้องมีพวกมีพี่มีเพื่อนมีน้อง
ค่ะ
จุดแรกของการทำงานเพลงเนี่ยผมว่าทุกคนเป็นเหมือนกันงานเทปชุดแรกของทุกคน คือเก็บสะสมประสบการณ์ตั้งแต่แรกเกิด
ค่ะ
วันที่เกิด แล้วเก็บมาจนถึงวันที่ทำเทปชุดแรกนั่นคือทุกคนใส่หมดเลย
ค่ะ
สมมุติว่าบางคนชุดแรกดังเลยบางคนก็ไม่ดังต้องใช้เวลา ทีนี้พอสมมติเพลงดังขึ้นมาแล้วก็ต้องออกไปแสดงพอไปแสดงเสร็จจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายกับการทำงานครั้งแรกผมว่าทุกคนเป็นเหมือนกันขึ้นเวทีขาแข้งสั่นหมดอะ
อืม
เจอคน จะมากจะน้อยแล้วแต่ละที่แต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันต้องเรียนรู้ประสบการณ์
ค่ะ
ซึ่งนี่จะเป็นฐานของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันอีกว่าการสั่งสมประสบการณ์ของฐานข้อฐานของชีวิตที่ผ่านมาแต่ละคน จะมาใช้ได้ยามนี้แหละทีนี้ชุดต่อๆมาเนี่ยก็ยิ่งยากกว่าเดิม
อืม
แล้วการที่ออกไป ทำเพลงหรือออกไป on tour นี่เจอสารพัดคน เรื่องราวมากมาย ร้านค้าโบรกเกอร์ผู้คน การเรียนรู้ มิติของวัฒนธรรม ภาคเหนือก็อีกแบบอีสานกลางออกตกใต้ตอนเหนือตอนบน รวมทั้งประเทศใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเวียงจันทน์ลาว อะไรต่างๆหรือทั่วโลก
ค่ะ
ไม่เหมือนกันทั้งหมดเลย
ค่ะ
ซึ่ง อย่ากลับไปใช้คำแรกเลยคือต้องอดทน
อืม
ต้องทนอด
ค่ะ
ต้องใช้สติปัญญาต้องแก้ทุกอย่าง การที่ยืนอยู่ข้างบนน่ะมันเป็นพลังของงานศิลปะ ที่คนเขายอมรับ
ค่ะ
คนที่จะเป็นนักร้องได้นักฟังผู้ฟังก็อนุญาตให้เป็น ไม่ใช่ตัวเราเองศิลปินเปรียบเหมือนกับเรือคนที่ฟังก็เหมือนน้ำถ้าไม่มีน้ำเรือก็ไปไม่ได้แห้งแล้วก็ผุพัง
อืม ค่ะ
นักเขียนก็เหมือนกันผู้อ่านเป็นคนอนุญาตงานศิลปะทุกแขนงผู้ที่เสพเป็นคนอนุญาตให้คนนั้นจะแจ้งเกิดหรืออะไรอย่างไร
อืม
ขึ้นอยู่แต่ละยุคสมัยด้วย
ค่ะ
การรักษาสิ่งที่ขึ้นไปแล้วให้ได้นี่คงอยู่นี่ ไม่ง่ายเลย
ค่ะ
การที่ต้องเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์สังเคราะห์งานของตัวเองความนอบน้อม
ค่ะ
เป็นเรื่องที่จิตวิญญาณของประเทศไทยสำคัญเลย
ค่ะ
อย่าตกใจความดัง
อืม
อย่าลืมตัว อย่าหิวแสง
ค่ะ
เพราะคุณค่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ช่วยให้เราฉลาดขึ้นหรือทำงานดีขึ้นหรือทำหนังดีขึ้นเขียนหนังสือดีขึ้นหรือทำเพลงดีขึ้น การหาองค์ความรู้เหมือนกันอย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว
ค่ะ
ผมคิดอย่างนั้น
โอ้โหเพราะฉะนั้นเราก็ยืนหยัดมีแฟนคลับที่สนับสนุนมาลีฮวนน่านางฟ้าเห็นมาเนี่ยวันนี้เรามาถ่ายรายการวันนี้ก็มีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นที่นี่ด้วยแล้วก็แฟนคลับเราก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยก็บอกว่าเราชอบที่จะเสพผลงานของมาลีฮวนน่างั้นในเรื่องของดนตรีอะคะอาจารย์ที่ผ่านมาทุก 29 ปีสีสัน ถ้าพูดถึงตัวเพลงอะแน่นอนมันก็เปล่งออกมาตามเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นและถ้าสีสันของดนตรีของความเป็นมาลีฮวนน่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยด้วยไหมคะอาจารย์
โน้ตมันมี7ตัว
ค่ะ
ยุคแรกถ้าแบ่งเป็นยุคของในบ้านเรา
ค่ะ
ตั้งแต่ยุคของเพลงไทยเดิม
อืม
ดนตรีไทยก็รับอิทธิพลมาไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือว่ามอญลำพันธ์หรือแขกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็รับอิทธิพลจากด้านรอบข้างแล้วก็พัฒนามาเป็นเพลงไทยเดิมเพลงไทยสากลหรือเป็นเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
ก็รับอิทธิพล มาจาก เพื่อนบ้านทั้งนั้นหลักการใหญ่ๆนะ ประเทศเล็กเนี่ย จะรับอิทธิพลจากประเทศที่ใหญ่กว่า
อืม
ที่ก็คลุมอิทธิพลลงมา น้อยนักที่ว่าประเทศเล็กที่จะกลับค่าและให้อิทธิพลกับประเทศใหญ่
ค่ะ
แต่ในมุมผมกลับกันคือศิลปะไม่มีนิยาม
อืม
คือต่างถ่ายเทวัฒนธรรมกันและกันได้เพราะฉะนั้นโน้ต7ตัวเนี่ยความแตกต่างของการไปใช้งาน บางคนก็ใช้แบบบลูก็เป็นฝรั่งอีก
อ่า
นะเป็นบลูบางคนก็เป็นเลเก้เลเก้ก็คือช่วงทำนองปกติห้องหนึ่งจะมี4จังหวะ1 2 3 4 1 1 2 3 4 1นี่คือ1ห้อง4แต่เลเก้คือ3แล้วก็จังหวะยก3จังหวะครึ่ง
โอ้
ดนตรีที่แตกต่าง ของเราอาจจะเป็นทำสามช่าโจ๊ะน้อย
อ่ะ
แต่ว่าการรับอิทธิพลมีแน่ไม่ว่าจะเป็นแนวเชิงของดิสโก้
ค่ะ
นะครับแนวเพลงของกรันของเนวาน่า แนวเพลงของอะไรต่างๆก็รับมาแต่ก็มาประยุกต์ใช้เป็นอย่างเรา
ค่ะ
ไม่ได้ลอกมาทั้งหมดแต่ภายใต้เงื่อนไขคือโน้ต7ตัว
อ่า
เพลงช้า จะทำยังไงที่ใช้ดนตรีที่สอดรับกับเนื้อหา
ค่ะ
เป็นหลัก ตัวเนื้อหาจะเป็นตัวตอบโจทย์ว่าดนตรีเนี่ยความเร็วของดนตรี
อืม
tempo จะเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับจังหวะ medium ต้องลักษณะยังไงจังหวะเร็วเพลงนี้เนื้อหาที่กระชั้นเช่นยุควิบัติ บอกเรื่องราวความเป็นสังคมที่มันเสื่อมลง มันจะคงจะช้าอีกแบบก็คงไม่ตอบโจทย์แต่บางทีช้าก็ทำได้
อืม
อย่างที่บอกศิลปะไม่มีนิยามเลยแต่เราเลือกที่เอาแนวกลั้นของเคิร์ตโคเบนของเนวาน่ามาใช้
ค่ะ
ตอบโจทย์ในเพลงยุควิบัติ
เวลาอาจารย์ไปเล่นคอนเสิร์ตเพลงอะไรที่ถูกขอแล้วเหมือนต้องร้องกลับมาวนร้องซ้ำสองรอบบ่อย
เด็กน้อยเรือรักกระดาษพร้าวแสงจันทร์หมาหยอกไก่คนเลวพี่ชายที่แสนดีหัวใจผู้โชลมเพลมพัดโอ้เยอะเลยโมราสำนึกแล้วก็เพลงกลับกลายนี่เป็นกระแสของโลกสื่อปัจจุบันของ TikTok ที่เด็กวัยรุ่นเอาไปเล่นกันที่ร้านแสงจันทร์ก็ไปเล่นทำให้
ๆค่ะ เออ
กระแส TikTok ให้กลับมา
ค่ะ
เหมือนเพลงสหายสุราก็เหมือนกันพอน้องเนสกาแฟศรีนครไปเอาไปร้อง
ค่ะ จ้ะ
แล้วน้องเนสกาแฟก็เป็นน้องที่ได้รับกระแสนิยมของรถแห่ทางอีสาน
ค่ะ
แล้วตัวน้องเองก็มีความเก่งมาก
ค่ะ
พอน้องไป cover เพลงนี้ปั้งโอ้โหดังเลย
ใช่
แล้วทีหลังต่อมาก็เอามา feat กันก็ยิ่งทำให้ชุดในกระแสไปกันใหญ่
ค่ะ
โดยเฉพาะเพลงสายสุรามันเริ่มจุดพลุกระแสหลังจากที่โควิดหมดไป
อืม
กลายเป็นเพลงที่ก็ต้องร้องกันยาว
เพราะมันก็เริ่มพอโควิดมันปลดหมดไปคนก็เริ่มปลดปล่อยแล้วอยากจะมาจัดเจอกันอยากจะมา
คนปลดปล่อย
meeting กันนี่ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นภาพมาลีฮวนน่ากับคนรุ่นใหม่ชัดขึ้นก็ช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผ่านมา
ช่วงสหายสุรา
ใช่แล้วอาจารย์ก็ยังได้ featuring กับคนรุ่นใหม่ๆอีกหลายๆคนแล้วแต่ละคนนี้คือปังมากยอดวิวนี้ไม่มีต่ำแบบอย่างนี้สหายสุรา98ล้านวิว
โอ้โห ครับอย่างที่บอก
อาจารย์รู้สึกยังไงต้องถามก่อนว่าการที่เรามาทำงานกับคนรุ่นใหม่ ตอนที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์มีโปรดิวเซอร์มีคนที่เขาครีเอทีฟในเรื่องของการจับศิลปินมาคู่กับอาจารย์เพราะฉะนั้นอาจารย์ก่อนที่จะไปเจอเนสอะอาจารย์ได้เห็นผลงานเขามาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเห็น
ค่ะ
นะครับไม่เคยได้ไปโฟกัสแต่พอมา featuring ถึงต้องตามงานเขา
ค่ะ
เอาง่ายๆเพลงสหายสุราถ้าน้องไม่จับมาไม่ว่าจะ MC2 น้อง MC2 ผู้ชายที่ร้องกับคุณพ่อเขา แล้วก็น้องเนสกาแฟ ถ้าเพลงนี้ไม่ถูกจับขึ้นมาโดยเด็กรุ่นใหม่ผมว่าเพลงก็ยังเฉยๆทุกคนก็ร้องเล่นฟังได้โดยปกติแต่ด้วยความสามารถของน้องในยุคปัจจุบันรุ่นของพวกเขา
อืม ค่ะ
อย่างน้อง MC2 แล้วก็น้องเนสกาแฟนะครับที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่นจับไปร้องนี่มันกระจายเร็วเลย
อืม
เป็นที่รับรู้ของคนกลุ่มรุ่นใหม่ ที่มาในเรื่องของยุคสื่อโซเชียล IG อินเทอร์เน็ตนะครับ TikTok อะไรต่างๆก็ต้องขอบคุณน้องเขาที่ทำให้อายุเพลงมันมีการขยายไปสู่คนรุ่นใหม่ได้กว้างขึ้น
แล้วก็ยังมีหูแบบตามมาติดๆมีทั้งจิ๋วด้วย
บอเบิล น้องจิ๋วอีกฝั่งพระจันทร์
บอเบิล โอ้โหแต่
ก๊อฟ Fucking Hero บนพระจันทร์อย่างนี้ครับ
ใช่
แล้วก็อีกหลากหลายคน
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นที่แบบแปลกไปจากอาจารย์เพราะปกติเราก็จะร้องกันอยู่แค่ในวงเราถูกไหมคะ
ถูกครับมันเกิดเป็นสีที่แปลกของงานศิลปะ
เออ
ของเราปกติจะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบสไตล์ของมาริโฮน่า
ค่ะ
แต่พอมาที่การ feat กับเพลงในอีกลักษณะหนึ่งคนเขียนที่ไม่ใช่เราเขียน ที่เป็นคนอื่นเขียนก็จะมีโจทย์อีกแบบหนึ่งลักษณะอีกแบบหนึ่งต้องขอบคุณโปรดิวเซอร์ขอบคุณคนที่เขียนเพลงเขาเก่ง
ใช่
โดยเฉพาะโปรดิวเซอร์นักมวยก็ต้องมีโค้ชนะนักฟุตบอลก็ต้องมีโค้ชโค้ชก็จะเห็นว่านักฟุตบอลต้องวางแผนเล่นยังไง โปรดิวเซอร์ก็คือเขาจะดูภาพ ของทีมศิลปินของนักร้อง ต้องขอบคุณว่าเขาเก่งจริงๆแล้วตอบโจทย์ได้ว่าอย่างเนสกาแฟร้องในคีย์อย่างเงี้ยเสียงอย่างนี้
ค่ะ เออ
อาจารย์ไข่มาริโฮน่าร้องคีย์อย่างนี้ก็ต้องหาจุดพอดีกับคีย์ตรงกลาง ที่ให้พอดีโดยไม่เสียอัตลักษณ์ของความเป็นเนสกาแฟกับอาจารย์ไข่ของมาริโอน่าเขาเก่งครับ
เออก็ถือได้ว่าแบบเป็นการจับคู่ที่แบบกลมกล่อมลงตัวกับทุกๆศิลปินที่มาร่วมงานกับมาริฮวนน่า
ความเก่งกาจของเขา
เออ อาจารย์คะพูดถึงเนี่ยเดี๋ยวล่าสุดเนี่ยอาจารย์จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เกิดขึ้นครั้งที่10แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับงานเป็นงานเทศกาลแคมป์ไฟดนตรีมาริโอน่าสโลแกนก็คือเทศกาลดนตรีกวีศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ
ขออนุญาตย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่ครั้งแรกอะอาจารย์ตอนที่อาจารย์เริ่มคิดที่จะจัดคอนเสิร์ตของมาริฮวนน่าครั้งแรกกว่าจะเดินทางมาถึงครั้งที่10ล่ะมันเริ่มต้นยังไงคะอาจารย์ที่อยากจะให้มันมีคอนเสิร์ตแบบต่อเนื่องต่อเนื่องกันมา
แรงบันดาลใจมันเกิดจากเราเห็นซ้ำๆคือผู้ใหญ่เวลา ไปดื่มเหล้าไปนั่งกิน meeting ต่างๆจะทิ้งเด็กไว้ ในวงรอบๆข้างเด็กก็จะเล่นกันอยู่แน่ผู้ใหญ่ก็ดื่มกิน meeting กันไปเฮฮากันไป ทิ้งโลกของเด็กไว้ ทั้งที่ว่าเด็กเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะเด็กก็คืออนาคตของชาติของแผ่นดินนั้นประกอบกับเรามีลูกเล็กๆในช่วงนั้นแล้วก็ประการต่อมา เรามีที่ผืนเล็กๆอยู่ที่ชะอำที่หุบกระพง
อา
ซึ่งผมเองผมสอนหนังสืออยู่ที่นครปฐมที่ศิลปากร
ค่ะ
ไปก็ไม่ไกลละนครปฐมกับชะอำก็มีความคิดว่าเอ๊ะน่าจะทำงานแบบครอบครัวพ่อแม่ลูก ที่มันแตกต่างแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะของงาน outdoor พาเต็นท์มาพาอะไรมาแล้วมานั่งชมกลางแจ้ง outdoor ซึ่งมันบังเอิญมันเป็นกระแสที่เป็นน่าจะเป็นคณะแรกที่จัดงานเทศกาล outdoor ที่เป็นกระแสที่ต่อมาผู้คนก็นิยมกันพอดีท่ามกลางธรรมชาติครั้งแรกก็โอเคขาดทุนเจ๊งยับเลย
<laughs> จริงเหรอ
ครับ
นี่หนูตั้งใจฟังมากเลยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นต้องถามก่อนว่าหรือเราเอ๊ะเราอาจจะไม่ครอบคลุมความสะดวกหรือยังไงคะหรือว่ามันเป็นครั้งแรก
ผมเป็นพวกคนพวกเยอะเฮ้ยมึงมามึงมามึงมาขึ้นสรุปว่าขึ้นหมดสรุปมาริโอน่าไม่ได้ร้องเลย
อ้าว
จริงๆ
แสดงว่าครั้งแรกต้องอย่างนี้ครั้งแรกแสดงว่ามันไม่ได้เป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่ยาวเหมือนครั้งที่10อย่างนี้ป่ะคะ
ก็แบบก็ยังมารุมมาตุ้มอยู่
ระยะเวลาค่ะ
กระทั่งมาครั้งที่3ได้คุณเหมียว
อ่า
มาทำ PR ทำสื่อ
ค่ะ
แต่ว่าครั้งแรกก็เริ่มมาจากพี่เรืองกิจนะสิริวรแก้วการน้องป๋องใบไม้ป่าช่วยกันคิดทางความคิดกันตั้งชื่อแคมป์ไฟ
ค่ะ
ดนตรีมาริโอน่าเทศกาลอะไรต่างๆแล้วต่อมามันครั้งที่3มั้ง
ค่ะ
ครั้งที่2แล้วไม่บทเรียนแล้วไม่เอาแล้วอย่างนั้นที่ว่าจะต้องมีสคริปต์แล้ว
อา
ไม่ใครก็ขึ้นก็ได้ไม่ใช่แล้ว
อืม
ก็เริ่มมีสคริปต์ว่าใครขึ้นหน้าขึ้นก่อนขึ้นหลังคุณกี่ชั่วโมง
ค่ะ
บอกครั้งที่3ก็มีการ PR อย่างจริงจังได้คุณเหมียว แฟนของคุณวสุ มาทำ PR ทีนี้กว้างเลย
โอ้
มีระบบแล้วเขานะมีระบบมาช่วยเราเลย <laughs> เราไม่มีระบบ
<chuckles> ซึ่งเราไม่มีระบบ
ใช่แต่เราเชื่อไง
อา
เชื่อในสิ่งใหม่ๆผมเป็นคนน้ำไม่เต็มแก้วนะผมเชื่อหมดว่าพี่ว่าน้องที่เข้ามาอะไรที่ มันใช่อ่ะเราจะรู้ประสบการณ์เขาอ่ะมากกว่าเราอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ก็เลยเดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงครั้งนี้อาจารย์มั่นใจเลยว่าครั้งที่10เนี่ยน่าจะสมบูรณ์แบบ
ครับ ความสมบูรณ์แบบมันไม่มีหรอกครับ
ค่ะ
โลกใบนี้ไม่มีจริง
ค่ะ
เพียงแต่เราทำให้ดีที่สุดจากครั้งที่แล้ว
ค่ะ
พัฒนาจากครั้งที่9 9เราต้องดีกว่าที่9เนาะ
อา
9ก็ต้องดีกว่าครั้งที่ 8อะไรอย่างเงี้ยพัฒนาการไปเลยแต่ความสมบูรณ์ที่
ค่ะ
100% ผมว่าไม่มีนะบนโลกใบนี้
อา จริง
แต่พยายามจะทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
เก็บประสบการณ์จาก9ครั้งให้ดีที่สุด มาครั้งนี้ ทุกอย่างเลย
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะขอบคุณทางสื่อนะครับทั้งทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกค่ะ <chuckles>
แล้วทางทุกสายทุกสื่อขอบพระคุณมากๆที่ช่วยกระจายข่าวการจัดงานแคมป์ไฟครั้งที่10นัดวินเทจกันเพราะในกระแสของการจัดงานอย่างนี้มีทั่วประเทศเลย ถามว่าดีไหมดีครับ
ค่ะ
ในคน60ล้านคน70ล้านคนแต่ละภาคเขาก็ได้มีพื้นที่ที่เขาได้ไปสนุกสนานกันดีมาก
ค่ะ
เทศกาลแคมป์ไฟดนตรีมาโดน่าครั้งที่10นัดวินเทจ
ค่ะ
จัดขึ้นวันเสาร์ที่2ธันวาคมต้องไปฟังในงาน
และนอกจากนั้นจะฟังได้หรือไม่อีกต่างหากด้วย
อุ้ยอันนี้มัน อีกครั้งสิครับส่วนใหญ่คนตาบอดเขาจะเล่น
<laughs>
ตา
จะดีเหรอพี่
ใกล้แล้วใกล้ใกล้